ถ้าไม่มีพ่อคงไม่มีวันนี้ นี่เป็นคำพูดของสุดาพร ศรีสอนดี ที่ทำให้ผมปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่เธอผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ มวยสากลรุ่น หกสิบ กิโลกรัมหญิง พร้อมกับการันตีเหรียญทองแดงเอาไว้เป็นอย่างน้อย น้องแต้วสุดาพร ศรีสอนดี นักมวยหญิงวัย ยี่สิบเก้า ปีจากอุดรธานี ออกมาเปิดเผยว่าก่อนขึ้นชก ยอมรับว่ามีความกดดัน แต่ก็จะพยายามจะไม่คิด เพราะอาจจะทำให้ต่อยได้ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ การชกก็มีการศึกษาเทปการชกของคู่ต่อสู้ เนื่องจากว่าเขาเป็นมวยที่ต่อยยาว มีหมัดหน้าที่ดี เราก็วางแผนว่าต้องปล่อยหมัดหน้าเพื่อสู้กับเขา หมัดหน้าต้องไม่ตก มีการศึกษาดูเทปอยู่สามรอบ แล้วก็มีการทวนเชิงมวย ต่อยกับมวยซ้ายกับโค้ชและน้องใบสน ส่วนรอบต่อไปก็เจอกับนักชกไอร์แลนด์ ซึ่งเป็นมวยจังหวะฝีมือ ซึ่งเราก็ต้องกลับไปศึกษาดูเทปของเขาให้ละเอียดอีกครั้ง เคยเจอกันเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่อินเดีย ก็แพ้เขามา สำหรับตอนที่นาทีที่กรรมการเผยมือมาว่าหนูเป็นผู้ชนะ หนูดีใจจนพูดอะไรไม่ออกเลยค่ะ มันเป็นความฝันของหนู นาทีนั้นคิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อ ซึ่งถ้าไม่มีพ่อ หนูเองก็คงไม่มีวันนี้ เพราะพ่อเป็นคนบังคับให้หนูต่อยมวย ถ้ามีโอกาสเจอท่าน หนูอยากจะบอกว่า หนูทำได้แล้ว ถ้าพ่อยังรับรู้ หนูขอให้พ่อภูมิใจในตัวหนูนะคะ หนูทำวันนี้ได้แล้ว เมื่อถูกถามว่าคืนก่อนชกไฟนี้นอนหลับฝันแปลกๆหรือไม่ แต้วก็ตอบว่านอนหลับฝันปกติดี และเมื่อถามถึงคุณพ่อที่ผลักดันให้มีวันนี้ได้ เจ้าตัวก็ร้องไห้ พร้อมกับตอบมาว่าเสียดาย ท่านเสียไปตั้งแต่เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว แต่ย้อนไปตอนนั้นหนูติดทีมชาติแล้ว เสียดายค่ะ ที่พ่อไม่เห็นวันสำเร็จของหนูในวันนี้ นี่เป็นคำพูดที่ผมอยากบอกว่าเราทุกคนชาวไทยนะต้องร่วมใจกันเชียร์นะครับ น้องแต้วยังมีเส้นทางที่จะชกเพื่อชิงเหรียญเงินในวันที่ ห้า สิงหาคม เวลาเที่ยงตรงนะครับ สิบสองนาฬิกา ซึ่งท่านสามารถรับชมผ่านช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า หรือว่า เอ ไอ เอส Pay นะครับก็ได้ หวังว่าทุกคนจะร่วมเป็นกำลังใจให้น้องแต้วไปสู่ความฝันเหรียญทองที่น้องเขาตั้งไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ